สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า รัฐธรรมนูญของประเทศฟิลิปปินส์ วันนี้เสนอเป็นตอนที่หนึ่งครับ ท่านผู้ชมครับประเทศฟิลิปปินส์มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า Republic of the Philippines คือสาธารณรัฐฟิลิปปินส์นั่นเอง มีรัฐธรรมนูญใช้บังคับเป็นครั้งแรกของประเทศเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งเรียกว่า The Malolos Constitution ต่อจากนั้นอีก สี่สิบหก ปีก็มีรัฐธรรมนูญปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า รัฐธรรมนูญปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เป็นรัฐธรรมนูญที่ใช้บังคับในระหว่างที่ประเทศตกอยู่ในการยึดครองของญี่ปุ่น แล้วก็มีรัฐธรรมนูญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ก็ได้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งเสรีภาพชั่วคราว ฉบับชั่วคราว Provisional Freedom Constitution ส่วนรัฐธรรมนูญที่ใช้บังคับอยู่ในปัจจุบัน ประกาศใช้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด คือเมื่อ ยี่สิบสี่ ปีที่แล้ว ท่านผู้ชมครับ แสดงว่าในประวัติศาสตร์ชั่วระยะเวลาถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ปีของประเทศฟิลิปปินส์นั้น ประเทศนี้มีรัฐธรรมนูญใช้บังคับมาแล้วทั้งสิ้นแค่ หก ฉบับ ในขณะที่ประเทศไทยนั้นเพียงแค่ระยะเวลาไม่ถึง แปดสิบ ปี แต่เรามีรัฐธรรมนูญถึง สิบแปด ฉบับ สาเหตุส่วนหนึ่งเป็นเพราะประเทศฟิลิปปินส์นั้น ได้ห่างหายจากการปฏิวัติรัฐประหารไปเวลานานมากแล้ว นานจนคนรุ่นหลังๆที่มีอายุ สี่สิบห้าสิบ ปีลงไป แทบจะไม่รู้จักคำว่ารัฐประหารกันแล้ว ในขณะที่ประเทศไทยนั้น การรัฐประหารเพิ่งเกิดขึ้นครั้งล่าสุดเมื่อ ห้า ปีที่แล้วนี่เอง และจนถึงขณะนี้สังคมข่าวลือก็ยังไม่ปลอดจากคำว่ารัฐประหารเลยแม้แต่วันเดียว รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันของประเทศฟิลิปปินส์นั้น ได้ประกาศว่าประเทศฟิลิปปินส์มีการปกครองในระบอบสาธารณรัฐประชาธิปไตย ซึ่งอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน และอำนาจรัฐทั้งปวงก็มาจากประชาชน ประเทศฟิลิปปินส์ประกาศไว้ในรัฐธรรมนูญว่าจะไม่ใช้การทำสงครามเป็นนโยบายแห่งชาติ แต่ใช้หลักการของกฎหมายระหว่างประเทศที่ยอมรับกันทั่วไปว่าเป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายภายในประเทศ และยึดมั่นในนโยบายแห่งสันติภาพ ความเสมอภาค ความยุติธรรม เสรีภาพ ความร่วมมือระหว่างประเทศ และนโยบายที่เป็นมิตรกับทุกประเทศในโลก อำนาจอธิปไตยของพลเรือนฟิลิปปินส์อยู่เหนือการทหาร กองทัพของประเทศฟิลิปปินส์มีหน้าที่ในการปกป้องประชาชน และปกป้องประเทศชาติ เป้าหมายของกองทัพคือต้องรักษาไว้ ซึ่งอำนาจอธิปไตยแห่งรัฐ และบูรณภาพแห่งดินแดนของชาติ หน้าที่หลักของรัฐบาลคือต้องรับใช้และปกป้องคุ้มครองประชาชน รัฐบาลอาจขอให้ประชาชนทำหน้าที่ในการป้องกันประเทศและเสียสละความสุขส่วนตัว โดยการเป็นทหารหรือรับราชการพลเรือนแล้วแต่กรณี ทั้งนี้ตามเงื่อนไขที่บัญญัติไว้ในกฎหมาย การทำรงรักษาไว้ซึ่งความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง การคุ้มครองชีวิต เสรีภาพ และทรัพย์สิน รวมตลอดถึงการส่งเสริมสวัสดิการสาธารณะของประชาชน ถือเป็นหลักการสำคัญที่รัฐต้องดำเนินการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน และเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของระบอบประชาธิปไตย รัฐต้องดำเนินนโยบายด้านต่างประเทศที่เป็นอิสระ ในการดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนั้น สิ่งที่จะต้องพิจารณาเป็นอันดับแรกคืออธิปไตยของชาติ บูรณภาพแห่งดินแดน ผลประโยชน์แห่งชาติ และสิทธิในการตัดสินใจเลือกอนาคตของตนเอง ประเทศฟิลิปปินส์ยึดมั่นในผลประโยชน์แห่งชาติ และการดำเนินนโยบายแห่งเสรีภาพ โดยปลอดจากอาวุธนิวเคลียร์ในอาณาเขตดินแดนของตน รัฐต้องส่งเสริมการจัดระเบียบสังคมที่เป็นธรรมและคล่องตัว อันจะนำมาซึ่งความมั่งคั่งสมบูรณ์ และความเป็นเอกราชของชาติ รวมทั้งการทำให้ความยากจนของประชาชนหมดสิ้นไป โดยผ่านนโยบายที่จะจัดหาบริการทางสังคมอย่างเพียงพอ ส่งเสริมการจ้างงานอย่างเต็มที่ตามมาตรฐานการดำรงชีพที่สูงขึ้น และปรับปรุงคุณภาพชีวิตของประชาชน รัฐต้องส่งเสริมความเป็นธรรมในทางสังคมในทุกๆมิติของการพัฒนาประเทศชาติ รัฐต้องเคารพและเห็นคุณค่าในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของประชาชนทุกคน รวมทั้งให้หลักประกันว่าจะเคารพในสิทธิมนุษยชนของทุกคนอย่างเต็มที่ รัฐต้องให้ความสำคัญกับความสูงส่งของระบบครอบครัว ต้องคุ้มครองและสร้างความเข้มแข็งของระบบครอบครัวในฐานะที่เป็นพื้นฐานที่โดดเด่นของสถาบันสังคม รัฐต้องให้ความคุ้มครองชีวิตของมารดา รวมทั้งชีวิตของบุตรที่ยังไม่ได้ลืมตาดูโลกโดยเท่าเทียมกัน สิทธิขั้นพื้นฐานและเป็นธรรมชาติของบิดามารดาในการเลี้ยงดูบุตร เพื่อให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของสังคม รวมทั้งพัฒนาการในการสร้างจริยธรรม จะต้องได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากรัฐ รัฐต้องเคารพในบทบาทของเยาวชนในการสร้างชาติ และจะต้องส่งเสริมและคุ้มครองให้เยาวชนของชาติ มีความเป็นอยู่ที่ดีและเข้มแข็ง ทั้งทางกายทางจิตใจ ทางจิตวิญญาณ และสติปัญญา รัฐต้องปลูกฝังให้เยาวชนรู้สึกสำนึกในความรักชาติ และส่งเสริมให้เยาวชนเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจการสาธารณะและกิจกรรมทางสังคม รัฐต้องเคารพในบทบาทของสตรีในการสร้างชาติ และต้องให้หลักประกันในด้านความเท่าเทียมและเสมอกันในทางกฎหมายของหญิงและชาย ท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่า รัฐธรรมนูญของประเทศฟิลิปปินส์ในตอนที่หนึ่งก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ